สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่หน้าตาดีทุกท่านกลับมาพบกับเซลส์จืดเซลล์สายแคมปิ้งกันอีกแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมได้มีการรวมตัวกันกับเพื่อนๆนะครับ The Gang ปรากฏว่า หนึ่งในสมาชิกของเราติดโควิด นะครับ ไปตรวจ atk แล้วขึ้น สองขีด ก็ได้มีการกักตัวกักอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านมาประมาณ สาม วัน ซึ่งวันนี้ก็คือวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นวันสงกรานต์พอดีแหละนะครับ ปีใหม่เลย สืบเนื่องมาจาก เมื่อคืนนี้นะครับ คืนวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ผมมีอาการรู้สึกค่อนข้างที่จะเจ็บคอนะครับ หายใจไม่สะดวก แล้วก็ตัวร้อนนะครับ เบื้องต้นผมก็ทานยาพาราไปสองเม็ดนะครับ ในช่วงหัวค่ำก่อนนอน นะครับ แค่นั้น แต่ว่ามารู้สึกตัวอีกทีนึงก็ประมาณสักเกือบเที่ยงคืนนะครับ รู้สึก หายใจไม่ค่อยออกนะครับ เหมือน เหมือนเป็นภูมิแพ้นะฮะ ก็เลยไปเอา ยาพารามากินอีกเม็ดนึงนะครับ ร่วมกับคอเฟนิลามีนไปหนึ่งเม็ด แล้วก็นอนหลับ หลับไป อาการในช่วงเบื้องต้นที่ที่สังเกตนะครับ ก็คือจะมีการเจ็บคอนะครับ มีเสมหะ แล้วก็มีไข้ นะครับ ไข้ไม่สูงมาก แล้วก็ หายใจไม่ไม่สะดวก นะครับ นั่นคืออาการเบื้องต้น ในตอนเช้าของวันที่ สิบสี่ เนี่ย ก่อนที่ผมจะออกมา ตอนนี้ก็คือวันที่ สิบสี่ นะครับ เวลาประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้า ผมมารอซื้อชุดตรวจ atk นะครับ อยู่ที่ร้านแห่งหนึ่ง หลังจากที่ผมตรวจไปแล้วนะครับ ผมก็จะทำการอัพคลิป อี พี ที่สอง ลงไปนะครับ ว่าติดจริงหรือเปล่า นะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าหลังจากที่เราตรวจ atk ไปแล้วเนี่ย จะเจอเชื้อโควิดจริงๆหรือเปล่านะครับ ถ้าตรวจเจอผมก็จะ ทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาอัปเดตอาการเผื่อคนที่กำลังกังวลหรือกลัวหรือว่ามีความสงสัยมีความอยากรู้ว่า เอ๊ะติดโควิดแล้วมันเป็นยังไงนะครับ จะได้รับรู้ไปพร้อมๆกัน รวมถึงวิธีการปฏิบัติตัวด้วยนะครับ โอเค พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ ในที่สุดผมก็หาชุดตรวจจนได้นะครับ ผม ผมแจ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราเจ็บป่วยเนี่ย อย่ามาเจ็บป่วยในช่วงเทศกาลนะฮะ เพราะว่าร้านหลายๆที่เนี่ยส่วนมากก็จะไม่ค่อยเปิดกัน หรือถ้าเปิดเนี่ยก็อาจจะเปิดสายๆกันเลย เวลาเราเร่งด่วนหรือว่าเราเร่งรีบเนี่ย มันก็จะ หงุดหงิดนะฮะ ไม่ค่อยทันใจเราเท่าไหร่ นะฮะ ผมก็ตระเวนไปหลายที่เลยบางที่ก็ก็ปิดนะฮะบางที่ก็หมดนะฮะของหมดเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดี แต่ผมก็ได้มาแล้วแหละ ยี่ห้อนี้นะครับก็สามารถตรวจได้ทั้งน้ำลายแล้วก็ทั้งโพรงจมูกนะครับ แต่ว่าก็มีข้อแนะนำนะฮะสำหรับคนที่จะตรวจน้ำลายเนี่ยจะต้อง ตรวจ ก่อนการแปรงฟันนะฮะแล้วก็ ก่อนการดื่มการทานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะได้ผลที่ค่อนข้างที่จะตรง นะฮะ แต่ไม่เป็นไรอ่ะในชุดนี้มันก็มีตรวจได้ทั้งสองแบบผมก็จะเลือกตรวจแบบ โพรงจมูกแล้วกันนะครับเพื่อความเที่ยงตรงของผลตรวจนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ผมได้ทำการเทน้ำยาไปแล้วนะครับ ซึ่งในคู่มือระบุไว้ว่าให้เรารอดูผลประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับก่อนนั้นก็ไม่ได้นะครับหลังจากนั้นก็ ไม่อย่าให้เกินยี่สิบนาทีแล้วกัน ผมเทน้ำยาลงไปประมาณ แปดโมงสี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ น้ำยาก็เริ่มวิ่งแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ